สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมโอ๊ตรถมือ2 by เพชรยนต์นะครับอยู่กับผมนะครับที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์แล้ววันนี้ผมมี Mu-X ปีใหม่มาแนะนำนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถ7ที่นั่งรถ PPV ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X 1.9 Active ขับ 2 นะครับคันนี้เป็นรถปี 2022.23 สีขาวนะครับคือเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นถ้าออกห้างป้ายแดงอันนี้จะอยู่ประมาณ1,100,000นะครับแต่ตอนนี้ราคาประหยัดไปเลย 200,000 เหลือแค่899นะครับและค่างวดเนี่ยผ่อนเบาๆแค่ 15,000 เท่านั้นเองนะครับลูกค้าที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งรถ PPV สภาพแบบต้องบอกเลยว่าน้องป้ายแดงเลยนะครับและผ่อนเบาๆนะครับนี่รายได้ 30,000 บาทขึ้นไปทุกอาชีพนะครับซื้อคนเดียวจบเลยนะครับคันนี้ทะเบียน 8463 นะครับยังไม่ติดจองยังไม่มีเจ้าของถ้าสนใจคันนี้ต้องการรายละเอียดคันนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0984465222 นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่ารายละเอียดคันนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ไฟหน้านะครับตัวรุ่นนี้เขาให้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์และมีไฟ LED daytime มาให้นะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับตัวรุ่นนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับยังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้แต่ว่าได้ไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์อยู่นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี LED คือสภาพรถอ่ะคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็ไม่มีรอยเบียดรอยชนหนักมาแน่นอนนะ ไม่มีรอยเบียดรอยชนหนักมานะครับแก้มด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับคือจะย้ายตำแหน่งของตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาอยู่ที่แก้มด้านข้างนะตัวรุ่นนี้แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีดำไปเลยนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับล้อแม็กขอบ17ได้ยางปี 22นะครับก็คือปีติดรถแหละของดันลอปคือให้มาสเปคแบบนี้เลยนะครับทั้ง4เส้นเลยนะคือต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ได้ไปเปลี่ยนหรือไปเปลี่ยนอะไรอะไรพวกนี้มาเลยนะครับรถสวยๆ นะครับสภาพน่าใช้นะนี่ให้ดูนะครับดันลอป ยางดันลอป นะแล้วก็ ช่วงล่างนะครับซุ้มล้อสภาพสวย นะครับ ทีนี้อย่างรายละเอียดอื่นๆคันนี้ก็จะติดฟิล์มมาให้นะครับมีคิ้วกันศาสตร์นะครับมือจับยังให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่เจ้าของเดิมไปติดตัวเบ้ากันรอยมาให้ของตรงรุ่น Mu-X นะ ของตรงรุ่นเลยนะครับอันนี้ผมให้ดูรายละเอียดของสีของผิวตัวรถก่อนนะครับ หลังคานะครับตัวรุ่นนี้ยังไม่มีแหลกหลังคามานะหรือตัว roof rail นะครับไม่มีนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็ล้อหลังล้อแม็กสเปคเดียวกันเลยนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับแชสซีนะครับตัวแชสซีอาจจะมืดนิดนึงนะแต่ว่าแชสซีเดิมไม่มีไปแบบไปตัดต่อตัวถังตัดต่อแชสซีหรือว่าแชสซีอะไรพวกนี้มาไม่มีนะรถเดิมนะครับคันนี้รถสเปคเดิมๆเลยนะครับรถมือเดียวนะครับทะเบียน8463ยังไม่มีเจ้าของกับราคาเบาๆ 899,000 บาทค่างวดเบาๆเช่นกันนะครับ 15,000 บาทเท่านั้นนะมาดูกันต่อนะครับอย่างด้านท้ายนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับมีมาให้นะแล้วก็ ตกแต่งตัวขอบฝาท้ายใส่คิ้วมาให้สีดำ คือสเปคเดิมจะไม่มีมานะครับสเปคเดิมไม่มีมาอันนี้ใส่ของวาซูมามาให้เลยนะเป็นสำนักแต่งนะครับนี่โลโก้โครเมียม ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับ ไฟท้ายไฟเบรกนะครับสภาพเดิมไฟถอย นะแล้วก็แต่ว่าตัวรุ่นนี้อย่างที่บอกไปนะครับไม่มีเซ็นเซอร์มาให้ แต่โดยรวมตัวรถสวยนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์ไม่เป็นไรนะครับแต่คันนี้มีกล้องมาให้1ตัวนะครับนี่มีกล้องมาให้นะครับมีกล้องนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับภายในเป็นรถ7ที่นั่งนะครับมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยเบาะหลังจะพับปรับได้ นะครับเบาะหลังพับได้นะครับ เนี่ยมันจะมีสลักดึงตรงนี้แล้วก็แค่พับลงไป นะครับ นะสำหรับคันนี้นะ ทุกคันเลย MU-X เบาะจะพับราบแบบ 100% และความน่าสนใจของคันนี้นะครับคือที่เก็บของเขาซ่อนลงไปอยู่ด้านล่าง นะครับ เขาซ่อนลงไปอยู่ด้านล่างซึ่งมันจะทำให้ตรงนี้เสมอแบนล่างไป 100% จะไม่เหมือนตัว MU-X รุ่นก่อนนะครับที่มันจะเป็นกล่องตั้งขึ้นมานะแล้วก็คันนี้มีนี่ไฟส่อง ห้องเก็บของด้านหลังมีมาให้1ดวง นะครับเปิดปิดได้นะแล้วก็โครงสร้างตัวรถต่างๆนะครับโครงสร้างก็การันตีเลยว่าโครงสร้างเดิม นะครับหัวน็อตเนี่ยเดิมแน่นอนสเปคเดิมโรงงาน นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้ผมให้ดูนะ ทั้งสองข้างเลยจะเห็นได้เลยว่าไม่มีแบบรอยไขรอยขยับนะครับตัวจุดเชื่อมต่างๆตะเข็บตัวรถนะครับ สภาพเดิมแล้วก็แผงประตูด้านในก็คือเป็นสเปคเดิมที่ติดรถมาไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ได้เปลี่ยนเลย นะด้านท้ายไม่มีชนมานะครับ ผมให้ดูเลยนะครับตัวฝาท้าย นะฝาท้ายเดิมนะครับ พอ 15,000 บาทเริ่มต้นนะสำหรับ MU-X คันนี้ได้รถอายุรถแค่2ปีเท่านั้นนะรถปี 22 นะครับเป็นรถ7ที่นั่งรุ่นยอดนิยมนะครับคือโฉมนี้ดีไซน์ใหม่หมดจดจากรุ่นเดิมไปเลยนะครับถ้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะครับรถคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับราคาเบาๆนะครับ ลูกค้าท่านใดหรือพี่ๆพี่ป้าน้าอานะครับอยากจะออกรถนะครับ7ที่นั่งนะครับนึกถึงผมได้เลยโอ้รถมือ2นะผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ทีนี้มาดู เลขไมล์ดีกว่านะครับ เลขไมล์คันนี้แค่ 46,000 โลเท่านั้นเองนะครับ คือหน้าจอแสดงผลเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะครับมีบอกตำแหน่งของตัว belt จะเห็นเป็นตัว belt ตัวแดงๆเนี่ย5ที่นั่งนะครับแล้วก็เลขไมล์แล้วก็ตำแหน่งของเกียร์ต่างๆนะครับรถสวยไม่มีช้ำนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นะสภาพสวยโลโก้สวย แอร์เย็นนะครับมี ที่วางแก้วน้ำนะครับมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้จะเป็นสวิตช์ของแอร์ด้านหลัง แล้วก็ปรับไฟด้านหน้ามีที่เก็บเหรียญด้วย นะ ส่วนรายละเอียดคอนโซลตรงกลางนะครับโอ้ยแอร์เย็นนะเนี่ยขนาดเพิ่งเปิดขออนุญาตเบาแอร์นิดนึงนะครับ นี่เลย สวิตช์พวงมาลัยนะครับใช้งานทำงานได้ปกตินะครับเห็นไหมทำงานได้ปกติเลยแล้วก็พวกโหมดฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ อันนี้หน้าจอมีมาให้วิทยุ USB iPod Bluetooth Audio มีหมดนะครับ แล้วก็เนี่ยเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะสะดวกสบายนะครับก็คือพอเชื่อมต่อมันแค่ sync เสียบกับ USB iPod เท่านั้นเอง นะครับมันจะเชื่อมต่อเลยแล้วก็ Android Auto นะครับ สะดวกสบายนะครับมีกล้อง ตัวรุ่นนี้มีกล้องมองหลังนะครับถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change ไม่มีกล้อง นะครับคอนโซลนี้สวิตช์ไฟจอดฉุกเฉินนะครับ นี่รายละเอียด สวิตช์แอร์นะครับนี่ตัว สัญลักษณ์นะครับตัวถุงลมนิรภัย นะครับ ใช้งานทำงานได้ปกติเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับเกียร์ออโต้มี ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบชะลอความเร็วขณะลงเนินนะครับแล้วก็ auto start stop และรวมไปถึง มีเบรกโฮไฟฟ้านะครับตรงนี้จะทำงานต่อเมื่อเวลาเราจอดรถโดยขณะที่เรายังเข้าเกียร์ D อยู่นะมันจะทำการเหมือนเหยียบเบรกให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้า นี่สีแดงนี่คือขึ้นแล้วว่าใช้เบรกอยู่ถ้าพอเรากดลงมันก็จะปลดล็อกแค่นั้นเลย นะครับให้ดูภายในนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้เบาะผ้าสภาพสวยแต่ว่าตรงที่พักแขนตรงนี้จะเป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนัง นะครับ มาดูฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับเบาะเนี่ยสภาพสวยเลย นะครับ เบาะสภาพสวย นี่เบาะหนังสภาพสวยภายในห้องโดยสารกว้างนะครับ นะเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวมากๆแล้วก็แผงแดชบอร์ดระบบ central lock กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะแต่ว่าเปิดไฟฟ้าทุกบานนะครับคือเรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีอยู่แล้วนะครับว่ารถไม่มีการชนหนักมาแน่นอนเพราะว่าสภาพแบบนี้คือเกรด A เลยเกรด A เลยนะครับนี่เกรด A เลยนะครับนี่ ภายในสวยรถไม่ช้ำ ตัวเบาะนะครับ เบาะเนี่ยนะครับไม่ช้ำไม่ค่อยได้นั่งเลยดีกว่านะครับมีที่พักแขนมาให้นะครับเป็นเบาะผ้านะอันนี้เป็นเบาะผ้า มีแผ่นสครับเพจมาให้พร้อมนะครับแผงประตูด้านในสวยนะครับไม่มีริ้วรอย รถเดิมนะครับต้องบอกเลยว่ารถเดิมนะครับ899นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพสามารถออกรถได้เลย นะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการเกษตรกรนะครับเพียงแค่ขอรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับทุกอาชีพ 30,000 บาทขึ้นไป นะครับได้เลย นี่นะครับดูตรงนี้จะเป็นสวิตช์ของตัวพับเบาะด้านหลังนะครับ พับเบาะแบบนี้ขึ้นมา มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นะมีติดสติกเกอร์ให้อยู่ครบนะครับสวยนะครับ ไม่มีรายละเอียดช้ำตรงไหนเลย มีตัว tweeter มาให้นะครับลำโพงรอบคันแผงประตูด้านในตรงนี้จะเป็นบุผ้านะครับยังไม่ได้เป็นหนังนะสำหรับตัวรุ่นนี้ ส่วนฝั่งคนนั่งด้านหน้า พอเราเปิดเข้ามานะครับ ตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยคือสภาพสวยไม่ได้เก็บงานสีมาเลยนะครับคอนโซลนี่เป็นตำแหน่งของตัว Airbag นะครับ ตรงนี้จะมีช่องเก็บของกล่อง cool box นะครับถ้าเป็นตัวท็อปจะมีเครื่องเล่น DVD อยู่ตรงนี้ นะครับไปหาดูในคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้นะครับ เบาะสวยนะครับเบาะสวยโครงสร้างตัวรถหัวเนี่ยหัวน็อตนะครับสีอะไรต่างๆตรงนี้ ไม่ช้ำต้องบอกเลยว่าไม่ช้ำ นะน่าใช้งานมากๆนะครับคือรถมือเดียวเลยสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับเอาไปนี่ใช้ยาวๆนะครับขับขึ้นเหนือล่องใต้ไม่มีปัญหานะครับเช็คประวัติกับศูนย์ได้เพราะว่าดันตีทางศูนย์อีซูซุยังมีอยู่นะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องและโครงสร้างด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงน่าใช้ไหมเดี๋ยวเรามาติดตามกันเอาละครับมาดูกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดในห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์คันนี้ 1.9 ลิตรนะครับคือเป็นเครื่องยนต์ 1,900 Gen 2 ที่เขาพัฒนามาสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ150 แรงม้าเหมือนเดิมนะครับ สายพานหน้าเครื่องนะครับทำงานปกติรายละเอียดในห้องเครื่องโดยรวมนะครับคือของเดิมหมด อันนี้ผมให้ดูเลยนะครับ พัดลมหน้าเครื่องนะครับตัวแท้งน้ำยาคูลแลนต์นะครับรายละเอียดต่างๆรวมถึงตัวโครงสร้างด้านใน นะ โครงสร้างตัวรถ ตัวกล่อง ABS นะครับ ตัวหม้อลมเบรกตัวน้ำมันเบรกนะครับ หัวน็อต ตามซอกอันนี้เดิมนะครับไม่มีสนิมเลย นี่นะครับหัวน็อตอันนี้คือรายละเอียดเดิมคานหน้า เดิมรวมไปถึงตัวคานหม้อน้ำด้านหน้านะครับ นี่นะครับจะเห็นได้เลยนะว่าตรงนี้คือรายละเอียดเดิมๆหมด สภาพตามการใช้งานจริงนะครับ ตัวแผ่นเพจนะครับเพจสีดำเพจสีเงินหมุดสีดำ นะครับเครื่องยนต์แบบ RZ4E นะครับขีด TC นะนี่เลย รถปี 22 นะครับแล้วก็โครงสร้างตัวรถ หัวน็อต ตามซอก ไม่มีสนิมเลยรายละเอียดเดิมๆหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนก็ยังติดอยู่ครบนะแล้วก็ตัวฝากระโปรงของรุ่นนี้เขาจะไม่ได้ติดอะไรมานะเขาจะโล่งๆแบบนี้ นะครับ หัวน็อตจะเดิมๆแบบนี้เลยนี่คือรายละเอียดหัวน็อตเดิมเดิมไม่เดิมฝาเดิมดูไงดูด้านในสีจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือสีเดิมของเขานะครับรายละเอียดเดิมหมด นะครับโอเคนะครับก็เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X นะครับ 1.9 Active เป็นตัวเริ่มต้นขับ2นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 899 และค่างวดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับต้องการรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะครับเบอร์ด้านล่างเลยตัวสีแดงนะครับ098 446 5222นะครับหรือจะสแกน QR code ก็ได้ที่หน้าจอและทักไลน์ผมมาส่งสติ๊กเกอร์ทักไลน์หาผมเลยนะบางทีผมกลัวมองไม่เห็นนะครับก็น่าใช้นะสำหรับคันนี้ ดูแล้วดูคลิปจบอยากจะจองก็สามารถทำได้นะจองจัดไฟแนนซ์จองซื้อสดหรือจะนัดเข้ามาดูรถก็ทำได้เช่นกันรถอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพบริษัทเพชรยนต์นั่นเองวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ